ดึงแล้วดึงแล้ว ดึงแล้วครับดึงแล้วครับ ดึงแล้วดึงแล้ว โอ้ยยิดบ่วะ โอ้โอ้โอ้ปลานิลใหญ่ปลานิลใหญ่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ได้แล้วได้แล้ว นี่ค่ะ ได้แล้วครับ ตัวเริ่มเลย ตัวใหญ่ๆค่ะ นี่ก็หมู่บ้านอีก ปลานิลรุ่นนี้หลายไหม โอ้ยเดี๋ยวว่าท่าน เดี๋ยวว่าท่าน ไม่รู้ เออ นี่ มันดึงไม้นะเมื่อกี้ไหม ดึงไม้ไปเลยโดดเป็นว่าท่าน เกือบโดดคุบไม้ไม่ทันแล้วนี่ อย่าเป็นว่าท่านคุบไม้ นี่ทับไป เอาค้อนทับไป มันดึง อ่ะ เอาค้อนไปแล้วติ นี่เอาค้อนทับไปดึงตึบตึบยกหัน เบิ้งยกเบิ้งก็ดู ยกดูยกดู ไปไป ว่าหันเฝ้าพลาดพลาด ไปแล้วไปแล้ว เอาตีนเหยียบไว้ว่าหัน เออตอดเอาตีนเหยียบไว้ ตีนเหยียบไว้ก่อน มันจะลากไป มันจะลากไปมันจะลากไป ได้ละ มันก็ตอดต่อ มันกินแล้ว ลากไปพุ่น กินซ่าแต่ว่า เออกินแล้ว เหี่ยหมด ไม่เกือบรุดอีกแล้ว ไม่เกือบรุดมืออีกแล้ว โอ้ยหลุดใจโอ้ย กินท่านได้เต็ม ดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้ว ดึงแล้วดึงแล้ว เอาเปลี่ยนเฮียไหมว่างั้น ดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้ว อืออือ อือ อือโอ้โอ้ตำกล้อง ตำกล้องตำกล้องตำกล้องเออหลุดหลุดหลุดเกือบหลุดเมื่อกี้ หลุดต้นโขกให้เนี่ย เออ เอ้ย อืม ตัวเริ่มเลย ต่ออีกแล้ว ตึ๊ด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  ดึงมา ดึงไป อือ อือ อือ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 โอ้ตำตำกล้อง ได้อีกแล้วได้อีกแล้ว ได้อีกแล้ว โอ้ยของ ยายโทรมาหันว่าเป็นสังฆทานค่ะ สังฆทานหมู่หนึ่ง หมู่ของพี่สาวค่ะโอ้ยโอ้ยอย่าดิ้นอย่าดิ้น โอ้ เศษน้ำ ผักกระเฉดน้ำ กระเฉดน้ำค่ะ เก็บบ่เฮา เต็มเลย เก็บผักกระเฉดน้ำมาค่ะเนาะ เก็บผักกระเฉดน้ำ หยอดมันใส่เนี่ยล่ะ หยอดบวบ แดด เต็มเลย กินกับตำบักหุ่งหลังเกาะนึงกรอบหลาย หลายหาย เออ โทรศัพท์เขา โทรมาบอกให้ปิดน้ำน้ำเพิ่น พี่สาวโทรมาบอกให้ปิดน้ำ นี่ตัวหยอดใหญ่ๆ กินกับตำบักหุ่งเนาะ พอดีสังฆทานกลุ่มหนึ่ง ของพี่สาวเพิ่นเอาขนมจีนไปซื้อ ไปตำบักหุ่งไปกินน้ำนี่ตำเองวะ ตำเองก็ได้เนาะ อือ หลายให้ เนี่ยยอดบอกโอ้ยบ่แม่นตัดออกแล้ว อือ แดด ฮ้อน เขาเมื่อดอก อือยอดนี่ไง ขึ้นโคก ผักบุ้งน้ำขึ้นโคก หลายให้ ว่าแดดฮ้อนให้มื้อนี้ โอ้ยหัวสักบ่ แม่แม่งานไม่ใหญ่แท้อยู่ เดี๋ยวเลือกๆนี่ มีงูมีเหี่ยวบ่ จึ๊บจึ๊บจึ๊บถึงบ่ ไปพอละ ได้หลายละ ได้หยอดหนึ่งไหม อยู่ในในพุ่นอ่ะเต็มเลย เต็มเลยเต็มเลย นี่ก็มี ได้ไรแล้วว่ากลับ ทุ่งนาไหม เขางามงามมึงน้ำ พอดีพอดี น้ำพอดีเลยพอเหมาะพอดี นี่ต้นบักอันขามโอ้ยเป็นหน่วยอีกแล้ว ต้นบักขามไอ้ฝักใหญ่ไหมฮะ เป็นหน่วยน้อยอีกแล้วไหม เราจะมาเบิ่งหน้าเห็นบักขามใหญ่ ขามฝักใหญ่ เป็นเป็นหน่วยน้อยมั้งบ่ ไหมเป็นหน่วยอีกแล้ว นี่หน่วยอ่อนกำลังกินแซ่บซ้ำนี่เนาะ มะขามฝักใหญ่ มะขามมะขามเปรี้ยวมะขามเปรี้ยวยักษ์ ฝักมันกำลังอ่อนๆดกขนาด กำลังอ่อนกำลังดกกำลังดก มันจะไปกินกับแจ่วแซ่บแท้ มะขามเปรี้ยวยักษ์ มันกำลังฝักอ่อนอยู่หน่อยหน่อย โค้งบักใหญ่ เดี๋ยวจะพามาเก็บเวลามันใหญ่ ทำแช่อิ่มเนาะ เขาจะมาลกหญ้าเขาต้น โอ้น หน้าขางๆเขาจะมาลกหญ้าเขา เสียงนก เขางามให้ สวยมาก อันนี้ดำเอา พี่สาวเพิ่นให้คนเฮ็ด หม้องนี้ ทงพูนจังค่อยจังค่อยเฮ็ดเอาเองทงหนึ่ง เพิ่นเฮ็ด เพื่อความสุข เพิ่นเป็นอัน ข้าราชการเกษียณค่ะพี่สาว เออรี่เกษียณ โอ้ยลมเย็นให้ เย็นเย็น โอ้ลมพัดวีวี ใบ ใบไอ้เขาไว้ติง ไปกลับบ้านวันนี้เฮาไปเอาผักเกษตรกินกับตำหุ่งกันนะ แม่ต้นผักเกษตรนั่นไง แก่บ่วะ เบิ่งก็ดูแก่อยู่แก่อยู่เอาผักเกษตรจะเข้ากัน อืม ผักเกษตร แก่อยู่ตัวนี่ เอาข้าวกันเด้อมีได้สี่ตัว เมื่อวานได้สอง ถึงบ้านแล้วค่ะ วันนี้ออกไม่เกี่ยวไปนะบ่ไก่เขาอยู่ตีนบ้าน